ตู้หนานี่มักษามันมากมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สามต่ำ
อืมเหมาหมดละตาเนี่ย ใครเล่นต่ำอ่ะ
เอาสิลอง
หนึ่งสองสาม
สามนั่นออกบ่ได้ออกโดนเลยเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืม
ถึงสาม
เอาให้เสียไปสามสี่ห้าก็ชอบ
เต็งสี่
สามเดียวให้นะ
เยอะจักใบนี่
สามใบ
อันนี้จักใบเนี่ย
สิบใบ
อืมชนะเอา
ถึงสาม
อ่ะเปิดเลยเสีย
สิบใบ
หกสูงนี่เอา
อืมหมื่นหนึ่ง
หกห้าเท่าไหร่
หกใบ
หาสี่เอียวสามสี่หาเดียว
อืมเลขมาสองคนเดี๋ยวเจ้าไป เรานั่งดูเขาเนาะ
นะแม่น
เออ
ขาดสามตายเด้อเดี๋ยวนี้โอ้ยแม่น
ยัง
สี่
เลย
บ้าน
สองเม็ด
สี่สองดอก
ห้าสี่สามก็โดน
ห้าสี่
โดน
หลายหมื่นอยู่เนี่ยสองดอกนั่น
เออถ้าแกขยับไม่หนีตรงนั้นนะตายเลย
สี่สองเมตร
สองหมื่น้
สี่สองเมตร โอ ยสี่มาอันเดียวก็บ่พอ
เขย่าลูกแทบแตกเมื่อกี้
อาจสิมาสามมีสามจากดอกเนี่ยเนาะ
มีสองดอกหนึ่งก็ยังดี
สองหมื่น
เต็งสูงมองกัน
อืม
เต็งสูงเจ๊จ่ายไปทั้งหมดเลยสองหมื่นสี่หมื่น
มาดีกันมามาสี่สามดอกใครเนาะ
จ่ายไปสี่หมื่นทั้งหมดเลย
เอ้ย
สอง
เก้าสิบ
สาม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ กี่ใบเนี่ย สิบใบนู่นละมั่ง
สิบไปในอีกแสนหนึ่งสิบสิบ
สี่
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สาม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบ
สิบใบบ่
สิบใบ
อืม สองสามสี่ห้าหกเก้าสิบ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้จ่ายบ่อัน
ไอ้ดอกเจ๊มีเงินได้
ยายก็เบิดตัว
อืมก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้า
ว่าเนาะ
เอา
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
หาสี่เบิดมื้อบ่เนาะ
เต็งต่ำ
เบิดคืนอยู่บ่
เต็งต่ำเอียวเดียว
อืม
ถ้ามีที่อื่นใส่สี่ต่ำ
หกสามตามเอียวติ
หนึ่งสองสาม
เออห้าหก
สี่ห้าหกเจ็ดชอบเหมือนกันละเสียสี่เอียว
ห้าหก
ก็อยู่สองเม็ด
หก
โอ
นะสี่สี่เอียว้นะเนี่ย
หกสูง
สี่ดี
เดี๋ยวก่อนนะครับแป๊บหนึงเด้อนับเงินก่อน
บอกให้เตรียมเตรียมไว้เตรียมไว้
นี่เท่าไหร่
นี่แหละเงินของนายหายขึ้น
โอ
สิบสี่ใบเด้อนี่ครับนี่
้
หกสูงเท่าไหร่นี่
สิบใบนะ
สิบใบมั่งของแกสิบใบกับหกใบอะ
อันนั้นเท่าไหร่
หกใบ
หกใบ
เอามานี่ใส่นี่
อันนี้สิบสี่ใบตัวนี้
อืม
สิบสี่ใบบ่
แม่น
ดูไว้ขายเอียว
ผมขี้เกียจนับ สองรอบแล้วนะเอียว
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหนึ่ง
ขาดสี่กับหาเลยแล้วเด้อบัดนี้ มีหกมานำมาเลยไม่ใครดี
ผม ผมบอกเลยนะ ผมชอบสี่สี่เอียว ผมเลยเอาห้ากับหกออก
เออ เออ
อืม ถ้าห้ากับหกมาก็ถูกอะ่ะ
อ่ะเปิด
เดี๋ยว
เอาเปิดเลยเสียงั้นลุ้นเอาเองเลยลุ้นกับเจ๊แหละเล่นแบบเนี้ย เจ๊เสียวอีกแล้วนั่นนะ
ไม่เสียแล้วงานนี่
โอ้สองกับเอียว
โอ้ย
เห็นไหม
สี่บ่มี
ผมชอบเอียวเดียวอะ
ฉันไม่เสียแล้วงาน
ผมชอบเอียวเดียว
งานนี้ฉันต้องได้กิน
เดี๋ยวขาดสี่บ่
สี่บ่มี เกี่ยงตีบ่เนี่ยเห็นแดงแดงอันนี้สองหมื่นเป็นหกหกหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นสี่
หกหมื่นเอ้ยสองหมื่นสี่เนาะ
อยู่แต่กับวันทุกข้อก็ดีเด้นะ
สองหมื่นสี่เป็นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสองบ่
เจ็ดหมื่นสอง
เสียแท้ใจใจแท้
หนึ่งหมื่นสองหมื่น
โอ้ ย
สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
อืมได้คนเดียวเนาะ
อืม
หกหมื่น
บ่แบ่งกันนะจักหน่อยน่ะ
ยังไม่จบเกม
อ๋อแม่น
เจ็ดหมื่นสองเจ็ดหมื่นสองเต็งต่ำเท่าไหร่
สองหมื่น
หนึ่งหมื่น สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นไป
อ่าเขยาวครับเจ้อืม
นะเนาะ
ไม่มีเอี่ยว
นี่เฮ็ดได้สี่นี่
ไม่มีเอี่ยว ไม่มีสอง สามสี่ห้าอีกแล้วมั้งอ่ะเต็งสูงอะนะอืมเผื่อสามต่ำมันนะเฮ้ย <laughs> เล่นอะไรอ่ะ เต็งสูงสามต่ำไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
สีดำอ่าสีเหี่ยวบ่เนาะ
อืม หกสาม ห้าสาม
เต็งห้าเต็งห้า
อืมเสียหกหมื่นหนึ่ง
อ่าสีเหี่ยวบ่เนาะสีดำสีเหี่ยว
เต็งห้าต้นห้าสอง
อ่าสีนำนะครับ
สี่ห้าหกมากันนะเท่าไหร่นะ
หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวมาหนึ่ง
อยู่ต่ำสองหกสามหกใบอยู่ต่ำสองบ่ห้ากับสองละอืมสี่เอียวกันนะสี่เอียว
เดี๋ยวหาใบ
ชอบไม่เอาเปิดเลยเปิดเลย
เปิด
ชอบไม่เหมือนกันนะ
เอ๊ะ เป็นมาหาสีเหี่ยวนั่นเต็มๆเลยเลย
ผมว่าหกเต็มเต็มหรือสูงอ่ะ
หก
โอ้ยหก
สองหกเอ้า
นั่นน่ะสูงเต็มเต็ม
สองบ่ได้เต็ง
ฉันกินมั่งช้าง
โอ ยขนาดเอามาดักเสียหกก็ยังไม่ได้เลย
ต้องให้ฉันกินมั่ง
สองห้าหกก็ยังอยู่
เออ
สองห้าหก
เสีย
สอง
เสียแต่เต็งสูงเนาะ
สองหกหกเนาะ
เต็งสูงสี่หมื่น
หกสูงบ่มีเนาะ
ลงทุน บอกนี่
เสียแต่เต็งสูง
ที่แรกว่าจะใส่ละหกสูงนั้นไปชอบสี่ห้าหกไง มันหน้ากว้างไง
หนึ่งหมื่นสองหมื่น
อืมขาดทุน เท่าทุนหรอวะ
สามหมื่น
แต่ยังดีอยู่ที่กลับมาได้แน่
สี่หมื่นไป
มาเสียไงตัวโต๊ดไง
อืม
อืมหมุนคักหมุนแน่ตดสองเอียวก็ได้ตาเนี่ย
เอาหกสามให้แน่นะ
ตานี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เต็งต่ำ
หกสามหกต่ำ
เก้า
เต็งต่ำ
เอ็ดสองสามสี่เสียเสีย
ต่ำเอียว
อืมเป็นสี่หมื่นเพราะว่าไม่ไม่โต๊ดตานี้ไม่โต๊ดเพราะว่ามันเขวเต็งสูงอย่างเดียวสี่หมื่น
เต็งสูง
อืม
หกสามเดียวเดี๋ยวนี้เด้อเจ็ดใบ
อะไรนะ
หกสามเดียว
หกสามเอียว
อืม
เต็งต่ำ
นี่หกก็ต้องมีสูงเลยวะอ่ะเผื่อเสียเขาจะเอา
บ่สูงดอกหกสามเดียว
นี่เด้อ
เดี๋ยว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 เอามาก่อนอ่ะเอามาก่อนแป๊บหนึ่ง
ผ่าปาก
หกต่ำ
อ่ะอ่ะแค่นี้อ่ะเอามาก่อนอ่า
หกใบ
หกใบ
อ่ะเปิด
ท่านก็หกใบหกต่ำ
อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
มักสองเอียวเดียวบ่ได้มักสามเอียวเดียว
ที่ชอบสูงอย่างเดียวเลยไม่ได้ชอบอะไรเลย
สามสามแล้ว เตาสามแล้วเห็นบ่
อื
โอ้โห
พักสาม
ม มาแล้วจะได้น่ะ
โอ้โหเจ
สามสิบสามเนาะ
หนีบนก็ไปออกล่างครับถ้าออกตรงไหนก็โดน
มาแล้วจะได้สาวตองสามน่ะ
ห้าหมื่นหกหมื่นละมั้งต่ำนะผมไม่ยัก ผมเขวแล้ว ผมไม่ยัก
สิบเก้าใบหกเจ็ดแปดเก้า
สิบเก้าหรือยี่สิบ
สิบเก้าใบ
แม่นบ่ล่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
บ่ได้นับนำมันเจ้เพิ่นมักนับขาดเด้ ถ้าได้จ่ายอยู่ก็สินับตัวอื่นอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบบ่เขาก็นับดีอยู่ โอ้หวังนอนตายมันเสียเงิน
อืมอะไรก็ขาดทุนได้ละสี่ห้าหมื่นน่ะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเต็ม
เนาะ
อ้าวช่วงว่าคนนับขาดนับเกิน
นับเกินเนี่ยอัน
สิบสามใบสี่หมื่นสองเอาขึ้นไปโหลดหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่หมื่นสองว่าซั่นสามหมื่นเก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
สามหมื่นเก้าข้อยบ่อยากได้เกินดอก
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะ
จ่ายมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย หึเอ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ข้อยเอาเด้ซะ
นั่นเก้าแล้วไงสามหมื่นเก้าไง
เก้าสิบอ้าว สามหมื่นเก้าครบแล้ว
เพิ่นว่าสี่หมื่นสองเนาะ
ไล่ผิดเนาะ
อืม
ข้อยบ่อยากได้เกิน
ฉันง่วงนอน
บ่
ฉันเสียเงินฉันง่วงแต่ฉันจะเป็น
เอ้ยเบิดสี่ห้าหมื่นนี่นี่สี่หมื่นกว่าบาทเกือบห้าเด้อ
โอ้สี่หมื่นเมื่อกี้ อืม
หลาย
อ้าว
สามสี่
ใช่
ตั้งลูกแล้วจะเปลี่ยนลูกเอ้า
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของมันน่ะบ่เบิ่งคักอะ
นี่แหละ
แล้วพอมันจะไปมันบ่คงเคงคิดไปใส่มันก็บ่ไปอืมน่ะเห็นไหม
อืมมันตัวเบาลูกหนึ่ง
อืม
ของมัน
วิ่งร่อนเลย
อ่ะอย่าจำ
อืม วิ่งร่อนเลย อืม เต็งต่ำสองหมื่นสามต่ำหมื่นหนึ่ง
เอามาจะขั้วไอ้นั่นนะหมื่นหนึ่ง
สวนหมูเลยข่อยวันนี้พอเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่น
หกสูงเต็งสาม
สวนบ่ เอาสองต่ำ
สองต่ำเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นหนึ่ง
เอาเสร็จละขายอยู่
หมื่นหนึ่งคือกันนะเอี่ยวต่ำ
กันไม่สิหรอก
เออมามาหกเลยเนาะเอาไหมเอาลงไปเลยนะ
มาหก แล้วสามลูกขยัน
ไม่ได้บ่
เอาลงไปไหมกันจะลง
พอแล้วบ่
บ่เอามันบ่
เปิด
บ่เอาก็สิเปิดเสี่ยว
เอาตายเลยนะ
อืม
เสียว
ด่าแล้วลูกมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมากลับมาที่เดิม เจ๊งอีก
อะจ่ายหกสูงโอ้ยจ่ายเต็งหก
อะไรนะสามไฟสองไฟ
เสี่ยวหกดีจ่าย
โยไปเข้าน้ำก็ได้เจ็บเดี๋ยว
ปิดประตูบ้านให้นี่เด้อหน้าบ้าน
บ่
โอ้หน้าบ่สองหมื่นเก้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่สามสี่ห้า
ครบแล้วสองหมื่นได้สี่หมื่นอย่าเสียหายหลายข้อยบ่อยากได้เด้เจ้าหนัก
มาใส่หกหมื่น
ให้เฮ็ดหยังหกหมื่นมีสองหมื่น
ไปดื้อบ่ง่วงนอน
มันสิเต็มกระเป๋าบ่แม่นหยังดอก
อืม
มักสองกับเอี่ยว
เต็งสูงเติร์ดหกสูง หกสูง ห้าหก หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อย่างละเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเท่าไหร่
หกใบ
มากันนะเสี่ยวเท่าไหร่
หมื่นหนึ่งกลับไปนี่สองพันปาดเปิดแท่งที
ห่วย ออกเป่าสามพู้นน่ะสามสองสามเอี่ยว
อ่ะ งั้นก็ให้วัดไปเลย จะได้เสียกันสองคน
เอาบ่ เอาบ่ล่ะ
บอกแล้ว
บ่เอา
ใจจริงชอบแต่ไม่เอา
เอาเปิด
วัดเปิดเปิดปล่อย
บ่เอาก็ บ่เอาก็เปิด
ปล่อยให้เจ๊กินมั่ง
มีสามจักโตเท่านั้นแหละ
เอียวสามโดนเต็มเต็มๆเลยเจ๊
ไฮโลสิไปใส่พ่นได้เจ๊
กินไปเลยสามเอียวโดน โอ้ดีแล้วไม่เอาอ่ะแกเปลี่ยนลูกใหม่ไง ยังแทงไม่ถูกเลย
สองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นหา
อืม
หาสองหมื่นหกหมื่น
สองหมื่นเป็นแปดหมื่น
แปดหมื่นโอ้โอ้ยโอ้ยนี่แน่มันก็เบิดตัวเงิน
เอามาให้แหน่เห็นว่าก็ได้พวกเงินหลาย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หกหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดหมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
แปดหมื่น
บ่ไปบ่มาว่ะไม่รู้มันอยู่บ่วะ
บ่แม่นก็เปลี่ยนใหม่บ่ได้ว่ากัน
เป็น
คนผู้เก่า
อืมอืม
จั่งลูกบ่ไปอะเหยื่อน่าสิสูงอยู่ดอกเต็งสี่ สี่ห้าหกอันนี้
หกสูงสิบใบ
สี่ห้าหกเท่าไหร่เอามาเนี่ย
สามใบ
หกสูงเท่าไหร่เอ้ยหกสี่เท่าไหร่
อย่างละหกอย่างละหก
หกสี่เท่าไหร่ละ
อย่างละหกใบ
หกห้ามา
หกใบ
หกใบรับเท่าไหร่เจ๊น่ะหกสี่อะ
หกสี่เอาไปคนละสิบใบเลย ถ้าสอบ
เปิด
เอาสี่ก่อนแล้วกัน เสียจะได้โดน สองเอียวห้า
เกี่ยง
อืมถ้าเธอสอบฉันให้หมด
โอ
ขันมักคือ้กันเป็นสิล่ะขันมักคือกัน
อะไรนะ
รวมกันก็ตายหมู่
โอ้จะมือป๊อก
มักคือกันในเกียงเลย